ยังชอบเลย
โทรศัพท์ไม่อยู่กับบ้านน่ะ เดี๋ยวข้ามไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย เขาเขียนว่าอะไรวะ ชน อะไรวะ อะไรอ่ะ เขาเขียนว่าอะไร อ่านดิฟิล ฟิล ขนม อะไร คืออะไรอ่ะแซ่หว่องใครอ่ะ ใครเป็นชื่อ ฟิไอแฟงเหรอ
ไอซี
มันเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ ชนนชนกเหรอ ชนนชนกแปลว่าอะไรวะ ฮะ ชนนชนก
ชื่อในวังอ่ะธนนทนกอ่ะ
เออ ตอนแรกเขาชื่ออะไร ร้านถ่ายรูปตรงข้าม ฟิลเมื่อกี้กันไกลไปไหนวะ
ฉีกเลยยังไงก็ขาด
น้าไม่ชอบทิก
เรียบร้อยจริงๆเลยลูกสาวบ้านนี้
โอ้ยายโคตรคมอ่ะกันไกลยายอ่ะ
เอ้ยโคตรคมนี่คือคำประชดหรือว่า
หืมมันไม่ตัดไม่เข้ากันไกลบ้านนี้ตัด
บ้านบ้านยายกับบ้านแม่นี่กันไกลเยอะตลอดเลยว่ะฮะ
อ้าวของมันต้องใช้
เออ มีดยังมีอันเดียวนะแต่กรรไกรหลายอัน โอ้ประณีตมากเลยอะครับ
ช็อกโกแลตแน่เลย ว้าว วีต้า
อะไร
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณยาย อันนี้จากน้องซีเหรอคะ
นี่คืออะไร
อันนี้แบรนด์ค่ะ อันนี้สวัสดีปีใหม่จากจากน้องซีนะคะ
เหมือนไอ้นั่นน่ะเหรอ
ขอให้อ่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณยายรับค่ะ
เออ
รับสิคะ
อ้าวน้องปุ๋ยเชย
สวัสดีปีใหม่ค่ะนี่ซองเงิน โอ้โหเงินเพียบเลย อ่ะ อันนี้สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะสองอันค่ะ
น้องปุ๋ยแบกมาจนหลังกงนะลูก
บ้ามันส่งเขาส่งมา
ส่งมาที่
เออ ส่งมาหามันที่หออ่ะอีฟิวมันไม่